สวัสดีค่ะ น้องพามาเกียไก่อีกไหมเหรอ สวัสดีเจ้าไก่น้อย <laughs> นอนมีความสุขเลยนะแหม อยู่ครบ4ตัว เดี๋ยวเราไปเก็บไข่กันเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้อาหารมีให้เขาน้อยเดียวนึงค่ะพี่น้องบ่เต็มกระเปงเลย เดี๋ยว มา ไข่จากหน่วยมือเนี่ย ฮะ ไข่จากหน่วย เคี่ยกินเลย มะเขือเทศ กับเม็ดปาปริกา <laughs> ไก่ไข่อารมณ์ดีค่ะ ไปเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะว่ามื้อนี้เขาไข่ให้จักหน่วย เมื่อวานนี่เอาอันนั้นมาฮ้องให้เขาเลยเด้อค่ะพี่น้อง อุ้ย เอาฟางค่ะ พอดีไปทำความสะอาดสวนหลังบ้านก็เลยได้หญ้าแห้งมาค่ะพี่น้องหญ้า อัน อยู่หลังบ้าน เอ้ยบ่แม่นหญ้าอยู่หน้าบ้าน ปล่อยให้เขาแห้งแล้ววันนี้มันเป็นหญ้าสวยงามอะค่ะวันนี้เขาแห้งแล้วก็เลยว่าสิ เอาถิ่มก็เลยคิดเห็นไก่หาไปฮ้องไข่ไก่ได้สนุก เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันค่ะมื้อนี้เขาได้คอกไก่ใหม่ คอกไข่ใหม่เขาไข่ให้เฮาจักหน่วย <laughs> โอ้พี่น้องเห็นบ่ค่ะใหญ่ขึ้นกว่าเก่าเอาไอ้โตกั้นปกติเขาจะมีโตกั้นเนาะค่ะเนาะ เขาจะมีโตกั้น โตกั้นเนี่ยค่ะโตกั้นไว้แค่ล็อกนี้ล็อกเดียวเด้ นี่แค่ครึ่งเดียว นี่ตรงประมาณครึ่งนี้แล้วนี่ บัดนี้เอาแนวกั้นนี่ออกค่ะพี่น้องนี่ แนวกั้นนี่ออกก็สิมันก็จากที่ว่าสองช่องเนาะค่ะเนาะเขาก็ให้เขาเป็นช่องเดียวกันไปเลยจังซี้ เขาก็สิได้อันเวลากลับตัว อันไข่เคลียร์ไข่เคลียร์หยังใส่เขาก็สิได้ใหญ่ๆนะจักหน่อยนะคะเนาะเห็นบ่ค่ะ ได้คอกใหม่มาไข่ แบบ4ใบเลยค่ะฟองใหญ่ๆเลยค่ะพี่น้องนี่เห็นบ่ไข่สดๆ4ฟอง เห็นบ่คะเนี่ย นะไข่สวยๆบ่มาขี่ใส่นะคะเนี่ยสงสัยเขามักอยู่หรอกค่ะมักที่ใหม่อยู่ นะคะเนาะนี่ เดี๋ยวเราเอาอันนี้มาห่อ เพื่อนๆค่ะ ได้แล้วไข่สดๆ4ฟอง เป็นยังไงคะเนี่ย กระต้าหอยไว้นี่ตะปูยามันหลุดลง เอามันออกมานำแล้วล่ะ เดี๋ยวแกงไข่แตกเนาะค่ะเนาะ อีกหน่วยหนึ่งค่ะพี่น้อง ไข่ สดๆสวยๆฟองใหญ่ๆ <laughs> นี่แหละค่ะความสุขของเขา อยู่กับนกกับไก่กับกาไป <laughs> อยู่กับสวนกับ ต้นไม้ภูเขาไปค่ะ อาหารเขาก็เหลือหลายอยู่ค่ะพี่น้อง4 เดือนเข้าไปแล้วเด้อค่ะ อาหารยังบ่ได้ซื้ออยู่4 เดือนกว่าละ น่าจะอยู่ได้ประมาณ5 เดือนอยู่ค่ะพี่น้อง อาหารถุงหนึงนะคะ เนี่ยสำหรับไก่4ตัวนี้อยู่ได้อยู่5 เดือนเนาะค่ะเนาะ ประมาณนี้แหละ เพราะว่ามัน4 เดือนแล้วเด้อค่ะ เนี่ย4 เดือนแล้ว นี่แหละค่ะเนี่ย มื้อนี้อากาศบ่ดีแล้วค่ะพี่น้อง ลมก็แฮง บ่แดดก็บ่มี แดดก็ไม่มี ลมก็แรง หนาวก็หนาวค่ะ มื้อนี้ กุ๊ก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  ขอบใจนะ ขอบใจนะ เจ้าไก่น้อย ที่ไข่ออกมาให้เรากิน ขอบใจนะ ขอบใจนะ สำหรับไข่สดๆ ขอบใจนะ <laughs> คลิปนี้ไปก่อนนะคะเด้อ บ๊ายบายค่ะ